ค่ะ
อาหารที่เราจะแนะนำนะคะ
จ้า
ก็คือว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่มา
ครับผม
มาอาจารย์ยิ่งสวยค่ะคัด
มาขัดดูแท้
คู่ขำไง
เปลืองฟิล์ม
เอาไม่คัดก็ได้ค่ะแต่ว่าเรานะคะวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่มา
ไม่ได้ วันนี้เรามีอะไรมานำเสนอคะเจสสิก้า
มีจิ๋มจุ่มค่ะ
จิ้มจุ่มเจสสิก้า
จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มนะคะ
จ้า
จิ้มจุ่มเลิศรสที่นี่ต้อง
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อ
เนื้อค่ะ เนื้อนะคะ
มันจะเป็นหมู
หมูค่ะ
โอ้โหคุณพี่
โอ้โหนี่เนี่ยทานได้ไม่ทุกเพศทุกวัยอิสลามพุทธหรือว่าคริสต์ทานได้ที่นี่หมดเลยนะคะ
นะฮะ ครับผมครับผม
มีทั้งเนื้อทั้งไก่ทั้งหมูทั้ง
ครับผม
หมาก็มี
ผักสดไหมผักสดไหม
สดสุดสุด
ผักสดไหม
สุดสุด
สดโอ้ยเดี๋ยวดูทุกอย่างสดหมดเลยนะครับ
สุดค่ะ
ท่านผู้ชม
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะ
กินอะไรวะ
ดำเนินการด้วย การที่ทำจิ้มจุ่มให้ดี
ข้าวกินปกติ
ค่ะ
มันต้องมีเครื่องปรุงที่ดี
มีเครื่องปรุงค่ะเริ่มจากอะไรคะ
วัตถุดิบที่
เช้ากินปกติ
สด
สดใหม่เสมอ
ตอนเช้าก็ปกติทุกเช้าก็
ไม่สดเสมอ
ก็อย่างคุณโจนี่เคยได้ยินไหมคะว่า
ไม่มีอะไร กินข้าวก็
จาก
นมยายมะลิ
คือเที่ยง
นม
เหี่ยวและ
เที่ยงบ่าย
ตา
หด
แล้วก็มา
รส
มะลิ
กินรอบ
เค็ม
5 โมง6 โมง
นมตามะลิเจสสิ
เสมอ อ้ายเจส
แต่
ก้า
สิก้าก็หาไปงั้นแหละค่ะ
มันท้องอืด ท้องอืดไม่ได้กินอ่ะมัน
จ้า ครับ
คัดสิคะ
ตอนนี้ได้ตามตามตอนนี้ได้ตามตามตอนนี้ได้ตามตามตาม
ตัดเข้าสู่รายการ
ตาม
5 4 3 2 1
โจคะ
ครับผมเจสสิก้า
จิ้มจุ่มของเรานี่นะคะอย่าว่าแต่หน้าตาโอ้โหเจนี่
หน้าตาสวยงามแล้ว
เหมือนพวกเรา
ใช่
แต่ว่าเจสสิก้าจะมีอะไรจะบอกโจนิดนึงนะคะ
ว่าไงครับ ครับไอ้เหี้ย
สองคู่ไป
กู
ตามตามตามนี้ได้ตามตามตามนี้ได้ตามตามตามนี้ได้ตามตามตาม เข้าเทป5 4 3 2 1ตัด
มึงจะเข้ากับเหี้ยอะไรก็ไม่เข้า stop ค่ะท่านผู้ชมคะจิ้มจุ่มหม้อนี้ยังไม่จบนะคะเรายังจะมีอะไรบอกคือว่าถ้าใช้จิ้มจุ่มอร่อยจริงๆเราต้องใช้ถ่าน
จ้ะ ความพิเศษสุด อ้าย
นี่นะคะเราจะบอกตรงๆว่าการตัดต้นไม้ทำลายป่าเพื่อมาทำถ่านเพื่อทำจิ้มจุ่มนี่นะคะ
จ้า
มันไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรานี่นะคะจะไปเอาแอลกอฮอล์มานี่นะคะมันจะความร้อนมันจะเข้าตาแขกผู้เกียรติที่นั่งทาน
มันไม่ดี ไม่เหมาะ ซึ่งที่ร้านที่นี้ไม่ใช้อยู่แล้ว
ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช้ค่ะจิ้มจุ่มข้าวหมกค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ถ้าเกิดใช้แอลกอฮอล์
เนื้อดีๆนะคะผักดีๆนะคะ
ค่ะ
เรา
ยังไงคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ ไอคุณเจโจ
จ้ะ
ไอคุณโจนาธานนะคะ ผักปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษค่ะ
ที่นี่ ไม่ใช้นะคะ เขาจะใช้ผักที่ เร่งปุ๋ย
เร่งปุ๋ย
เร่งน้ำ
โอ้โห
เร่งสารเคมีเพื่อจะมีสีสันที่สดใส
ก็บอกตรงๆค่ะบอกตรงๆค่ะ
บอกเลยค่ะอาจารย์ยิ่งสวย
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะตอนนี้นะคะคือเราออกทั่วประเทศเราต้องพูดให้ดี
พูดดีๆนะคะ
ผักเผือกที่นี่นะครับเนื้อนะคะ ใช้เหลือจากตลาดปกติทั้งนั้นค่ะ
ตลาดบางกะปิ เจสสิก้าไม่ไปตลาดบางกะปิ
นี่ ไม่ไปมาเจสสิก้าไปที่ไหนคะ
เพราะว่า ตลาดบางกะปิรู้สึกว่า
เจสสิก้าเข้าโลตัส เจสสิก้าเข้าแมคโคร
ของถูกมากเลยนะคะ เจสสิก้าไม่อยากจะพูดตรงนี้นะคะคือถ้าใจว่าจริงๆนะคะ ผักที่เราจะใช้นะคะ ไม่บิ๊กซีเราก็ไปบิ๊กแอด ไอสัตว์กูแสบตา
บิ๊กสด คัดคัด
ตามตามตามนี่ดาวตามตามตามนี่ดาวตามตามตามนี่ดาวนี่ดาว ตามเข้าสู่รายการ 5
ไอ้เหี้ย
4 3 2 1 เทค
3 2 1โจ ค่ะ ลินเล่าให้กูแดกเลย
ตอนนี้นะเราก็ มากันมามากแล้วนะครับ ก็ ฟัง วัตถุดิบแล้วเรียบร้อย กับจิ้มจุ่มกมหกนะคะจิ้มจุ่มกมหกนี่เขาใช้วัตถุดิบที่ดีมากวัตถุดิบที่สดใหม่สะอาดเสมอ
จอคะ
บอกแล้วเนี่ย
จ้าเจ๊
คือว่า
ค่ะ
เราจะไม่พูดถึงจิ้มจุ่มแล้วต่อไปนี้เราจะพูดถึงส้มตำ
ไฟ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 
ส้มตำค่ะ
ส้มตำอันเลิศรสที่นี่นะคะอย่างน้อยนะคะพริกค่ะพริกนี่นะคะจะต้องเป็นพริกที่มา
พริกอะ
โซดาอย่างเดียว
จากนะคะ
เราโซดา
มาจากไหนครับเจ๊
มาจากอีสานโดยตรงค่ะ
มาจากอีสานของแท้ครับผม
และ
เป็นต้องเป็นพริกหน้าแล้ง
คือ มะเขือเทศนี่เราจะไม่ใช้มะเขือเทศแบบธรรมดา
ไม่เป็นมะเขือเทศยังไงครับเจ๊
ถูกค่ะเราจะใช้มะเขือเทศที่เป็นของบ้านๆของเรานะคะ
เขาเรียกมะเล่น
มะเล่นค่ะอุ้ยตายแล้วคุณโจนาธาน หามากเลย
เคยมีความรู้เคยมีความรู้นะคะ
ค่ะ
ได้เคยมีความรู้ในเรื่องนี้นะคะเรื่องส้มตำนี่เขาบอกนะส้มตำนี่สับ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  ซึ่งไม่ใช่ ขูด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 
ค่ะ
ต้องสับด้วยมือค่ะ
ถ้าขูดล่ะคะ
ขูดมันไม่ได้เนื้อไม่ได้ถึงยาง
เส้นถูก แล้วส้มตำแท้ๆจะอร่อยนะคะ
เป็นไงครับเจ๊
เส้นมะละกอเราจะไม่แช่แข็งค่ะ
ค่ะ
เราจะไม่ใช้ฟอร์มาลีนนะคะฟอร์มาลีนใช้ไม่ได้
โย
เพราะฉะนั้นนะคะคือส้มตำที่จะอร่อยจริงๆนะคะต้องใช้มีดค่ะมีด แล้วก็ค่อยๆฝานนะคะฝานนะคะคุณผู้ชมคะดิฉันจะพูดเอา
เมื่ออะ อ๋อ เจ๊คัดคัดคัด
นะ
ครับ
คัด
ไม่เดี๋ยว
ตามตามตามนี่ดาวนี่ตามตามตามนี่ดาวนี่ตามตามตามนี่ดาวตาม
เฮ้ย เฮ้ยเสียงดัง
เจ๊
ไอ้เหี้ยโดนกระสุนปืนอย่างนั้น
เจ๊กลับข้างกลับข้าง กลับข้างกลับข้างกลับข้าง
เจ๊ต้องใช้คำว่าเฉือนนะคะ
ไม่ใช่เฉือน
เดี๋ยว
ฝานไม่ได้
ฝานค่ะ
เจ๊เดี๋ยว
ตามตามตามนี่ดาวนี่ตามตามตามนี่ดาวนี่ตาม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 นี่ตามตามตาม
เจ๊ไม่นั่งฝั่งนี้ เจ๊ไม่นั่งฝั่งนี้ ให้พี่ไปนั่งฝั่งนู้น จะได้จับกล้องทีเดียว ไม่ต้องหันไป
เฮ้ย
ตาม
ไม่
หันมา
ตามตามนี่ดาวตามตามตามนี่ดาวตาม
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
เอาเหรอ
ตามตามนี่ดาวตามตาม5 4 3 2 1เทค
พริกเรานี่ใช้กันสดๆนะคะพริกที่ใช้สดๆสั่งมาจาก ภาคอีสาน ของทุกอย่างต้องใหม่ สดเสมอ ฮะการที่ร้านจิ้มจุ่มกมหกเชิญทุกท่านนะคะ เชิญทุกท่านเลย ตีหนึ่งตีสอง
เขาปิดร้านแล้วนะคะอย่ามา
อย่ามา อย่ามา
ตีหนึ่งหรือตีสองเนี่ยอย่ามานะคะเพราะว่าเขาปิดร้านแล้วอันนี้ต้องบอกเลยว่าที่มาที่นี่ได้เพราะเจสสิก้านะคะเพราะว่าถ้าไม่เช่นนั้นเจสสิก้าไม่รับรองนะคะว่าจะมีอะไรรับประทานหรือเปล่าแต่เจสสิก้าอยากจะบอกว่า
ค่ะ อย่ามาค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม้ว่าที่นี่จะปิดแล้วเราก็สามารถที่จะนั่งต่อได
จ้า จ้า
้
นั่นคือเจสสิก้าคนเดียวนะคะ
ไอ้ทุกคนค่ะ
ครับผมและช่วงนี้ครับตัดเข้าสู่
เขาขู่
โฆษณาและก็
พ่อมึงดิ พอคัด